ในอดีตกาลมีพระราชานามว่าพระเจ้ากาลิงคะครองราชย์อยู่ในแคว้นกาลิงครัฐ พระองค์มีพละกำลังดุจช้างสารและมีกองทหารที่แข็งแกร่ง เป็นที่ยำเกรงของเหล่ากษัตริย์ทั้งหลาย ไม่มีกษัตริย์พระองค์ใดกล้ารบด้วย เนื่องจากพระเจ้ากาลิงคะเป็นกษัตริย์ที่กระหายสงคราม พระองค์มีพระประสงค์จะสู้รบ จึงให้พระราชธิดาทั้งสี่ผู้มีรูปงามเป็นเลิศ ประทับนั่งในราชรถและส่งไปตามเมืองต่างๆ และประกาศว่า หากพระราชาพระองค์ใด ทรงปรารถนาพระราชธิดา ก็ให้รบกับเราด้วย จนกระทั่งมาถึงแคว้นอัสสกรัฐ ซึ่งมีอำมาตย์ผู้มีปัญญา ชื่อนันทเสน นันทเสนคิดว่าสามารถเอาชนะพระเจ้ากาลิงคะได้ จึงสั่งให้เปิดประตูรับพระราชธิดาทั้งสี่ และนำไปถวายแด่พระเจ้าอัสสกะ โดยตนนั้นจะขอรับบัญชาการรบครั้งนี้เอง พระเจ้ากาลิงคะทรงรู้ข่าวว่าแคว้นอัสสกะจะทำการรบ ก็ทรงดีพระทัย เสด็จกีฑาทัพไปทันที นันทเสนอำมาตย์รู้ข่าวการเสด็จมาของพระเจ้ากาลิงคะ จึงสงสารไปว่า ขอพระเจ้ากาลิงคะจงอยู่ในเขตของพระองค์ อย่าล่วงล้ำเข้ามาในเขตของข้าพเจ้า อีกไม่นานการสู้รบจะเกิดขึ้นในระหว่างพรมแดนของแคว้นทั้งสอง ครั้งนั้นมีดาบสตั้งศาลาอยู่ระหว่างเขตแดนของพระราชาทั้งสอง พระเจ้ากาลิงคะคิดว่า ธรรมดาสมณะทั้งหลายย่อมเป็นผู้รู้ จึงปลอมแปลงพระองค์ไปถามดาบสว่า พระเจ้ากาลิงคะกับพระเจ้าอัสสกะจะทำการรบกัน ท่านดาบสคิดว่าใครจะเป็นผู้ชนะ พระดาบสกล่าวว่า อาตมาก็ไม่ทราบ แต่คืนนี้ท้าวสักกะจะเสด็จมา อาตมาจะลองถามพระองค์ดู เมื่อท้าวสักกะเสด็จมา พระดาบสจึงถามว่า มหาบพิตร การรบระหว่างพระเจ้าอัสสกะกับพระเจ้ากาลิงคะกำลังจะเริ่มขึ้นเร็วๆนี้ ใครเป็นผู้ชนะ ท้าวสักกะตอบว่า พระเจ้ากาลิงคะจะมีชัย รุ่งขึ้น พระเจ้ากาลิงคะเสด็จมาถามอีก พระดาบสตอบตามที่ท้าวสักกะได้พยากรณ์ พระองค์ทรงดีพระทัย ดำริว่าจะต้องเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว เพราะทรงมีกองกำลังที่เหนือกว่า ข่าวนี้ได้แพร่สะพัดออกไป ทำให้ฝ่ายทหารของพระเจ้ากาลิงคะพากันประมาท ละทิ้งวินัยและความสามัคคี เนื่องจากมีความมั่นใจในชัยชนะครั้งนี้มาก เมื่อพระเจ้าอัสสกะได้ทรงสดับเรื่องนั้น จึงรีบรับสั่งให้เรียกอำมาตย์นันทเสนและตรัสเล่าเรื่องคำพยากรณ์ นันทเสนกราบทูลว่า ข้าแต่มหาราช ไม่มีใครรู้ว่าชัยชนะหรือความพ่ายแพ้จะเป็นของใคร ขอพระองค์อย่าทรงวิตกไปเลย ข้าพระองค์จะจัดการเรื่องนี้เอง เมื่อกราบทูลพระราชาแล้ว นันทเสนได้ไปเข้าหาพระดาบส ถามว่า ท่านดาบสผู้เจริญ ศึกครั้งนี้ใครจะเป็นผู้ชนะ ใครจะเป็นผู้แพ้ พระดาบสตอบว่า ท้าวสักกะได้พยากรณ์ว่า พระเจ้ากาลิงคะจะเป็นผู้ชนะ ส่วนพระเจ้าอัสสกะจะเป็นผู้แพ้ นันทเสนจึงถามต่อว่า บุพนิมิตอะไรจะมีแก่ผู้ชนะหรือผู้แพ้ พระดาบสตอบว่า อารักขาเทวดาของผู้ชนะจะเป็นสีขาว ส่วนผู้แพ้จะเป็นสีดำ อารักขาเทวดาทั้งสองฝ่ายจะต่อสู้กันก่อน นันทเสนได้ฟังดังนั้น ด้วยความมีปัญญา จึงรู้วิธีการเอาชนะข้าศึก เมื่อลาพระดาบสแล้ว ท่านก็รีบพาทหารแนวหน้ากล้าตาย ประมาณ1,000 นาย ไปทดสอบขวัญกำลังใจและความสามัคคี พางให้โอวาทว่า ขอให้พวกท่านจงช่วยกันรบเพื่อถวายชีวิตแด่พระราชาเถิด เมื่อเวลาการรบมาถึง พระราชาทั้งสองเมืองประจันหน้ากัน อารักขาเทวดาของพระราชาทั้งสองก็ปรากฏขึ้น ซึ่งพระราชาทั้งสองพระองค์เท่านั้นที่มองเห็น ผู้อื่นจะมองไม่เห็น นันทเสนทูลถามพระเจ้าอัสสกะว่า ข้าแต่มหาราช บุพนิมิตปรากฏแก่พระองค์แล้วหรือยังพระเจ้าค่ะ พระเจ้าอัสสกะตรัสว่า ตอนนี้ปรากฏแล้ว ถ้าอย่างนั้นขอพระองค์ทรงถือพระแสงหอกนี้ พุ่งไปประหารอารักขเทวดาของพระเจ้ากาลิงคะเถิด แล้วพวกข้าพระองค์อีก1,000 จะประหารซ้ำด้วยหอกพันเล่ม เมื่อพระเจ้าอัสสกะพุ่งหอกไปแทงอารักขเทวดาของข้าศึก และเหล่าทหารทั้ง1,000 นาย ได้พุ่งหอกไปแทงซ้ำ ทำให้อารักขาเทวดาของพระเจ้ากาลิงคะถึงแก่ความตายทันที พระเจ้ากาลิงคะและคนอื่น เห็นหอกนั้นเหมือนลอยค้างในอากาศ เห็นความพ่ายแพ้ของอารักขาเทวดาของตน ทรงตกพระทัยเป็นอย่างยิ่ง นันทเสนรีบสั่งให้ทหารตีกระหน่ำ ลุกไล่ฝ่ายข้าศึก ทหารของพระเจ้าอัสสกะแม้มีกำลังน้อยกว่า แต่ด้วยกำลังใจที่เข้มแข็งจึงไม่หวั่นเกรงต่อข้าศึก เข้าโจมตีข้าศึกอย่างไม่กลัวเกรงและไม่กลัวตาย ทำให้ทหารของพระเจ้ากาลิงคะเสียขวัญ ทัพแตกกระเจิง จนพระราชาไม่อาจจะบัญชาการรบได้ กองทัพจึงแตกพ่ายไปในที่สุด หลังจากพระเจ้ากาลิงคะทรงพ่ายแพ้ จึงกลับไปต่อว่าดาบส ดาบสโกง ไหนท่านกล่าวว่าเราจะชนะ ตอนนี้เราพ่ายแพ้ยับเยิน ท่านเป็นดาบสแล้ว ทำไมถึงยังกล่าวเท็จอยู่อีก พระดาบสได้แต่รับฟังด้วยอาการสงบนิ่ง ในวันที่3 ท้าวสักกะเสด็จมาหาพระดาบส พระดาบสจึงถามท้าวสักกะว่า ท่านจอมเทพ ธรรมดาท้าวสักกะย่อมไม่กล่าวคำโกหกมิใช่หรือ บัดนี้ความพ่ายแพ้ได้มีแก่พระเจ้ากาลิงคะ แล้วพระองค์จะทรงแก้เรื่องนี้อย่างไร ท้าวสักกะตรัสว่า ท่านดาบสผู้เจริญ ท่านก็รู้มิใช่หรือ ว่าเทวดาย่อมไม่อาจกีดกั้นความพยายามของมนุษย์ บุคคลใดมีความข่มใจ มีความตั้งใจแน่วแน่ ไม่แตกสามัคคี ไม่แก่งแย่งกัน มีความเพียรมั่นคง และมีความบากบั่นด้วยเรี่ยวแรงของลูกผู้ชาย เขาย่อมเป็นผู้ชนะ เพราะเหตุนั้นแหละ ชัยชนะจึงปรากฏแก่พระเจ้าอัสสกะ เมื่อพระเจ้ากาลิงคราชหนีไปแล้ว พระเจ้าอัสสกะได้กวาดต้อนเชลยศึก แล้วเสด็จไปยังพระนครของพระองค์ อำมาตย์นันทเสนส่งสารไปถวายพระเจ้ากาลิงคราชว่า ขอพระองค์จงส่งทรัพย์มรดกของพระราชธิดาทั้งสี่มาถวายเดี๋ยวนี้ ถ้าไม่ทรงส่งไป พวกเราจะส่งกองทัพไปที่เมืองของพระองค์ พระเจ้ากาลิงคราชได้ทรงสดับข่าวสารนั้นแล้ว ทั้งกลัวทั้งสะดุ้งหวาดเสียว จึงส่งพระราชทานทรัพย์มรดกของพระราชธิดาทั้งสี่ไปยังเมืองของพระเจ้าอัสสกะ ตั้งแต่นั้นมาพระราชาทั้งสองก็อยู่กันอย่างสงบสุข และนี่จุลกาลิงคชาดก พระศาสดาทรงนำมาเป็นพระธรรมเทศนา พระราชธิดาของพระเจ้ากาลิงคราชก็คือภิกษุณี อำมาตย์นันทเสนก็คือพระสารีบุตร ส่วนพระดาบสก็คือพระตถาคต ฉะนั้นเทวดากีดกันความพยายามของคนไม่ได้ ความเพียรที่ประกอบด้วยปัญญาจะพาเราไปสู่ความสำเร็จ ชีวิตของผู้มีความเพียรเป็นชีวิตที่ประเสริฐ จะทำให้ชีวิตเรามีคุณค่า